น้ำเต้าหู้ใส่แก้วได้ไหมครับ เย็นใช่ไหมเอาเย็นก็ได้ เอาเต้าหู้ เอาเต้าหู้ เอาอันนี้อะไร งาดำเอางาดำเย็นแล้วกันครับ ไม่ใส่เครื่อง ไม่หวาน ไม่ใส่เลย เท่าไหร่ครับ ได้ครับ โอเค เอาไปกิน เอาไปกินครับ โอเคได้ครับได้ครับได้ครับนี่นะครับเป็น เราได้มาแล้วนะครับเป็นน้ำเต้าหู้นะครับน้ำเต้าหู้ สะอาด เจาะให้เลยได้ไหมเสียบเลย ขอบคุณครับ เราได้น้ำเต้าหู้มาแล้วนะครับนี่ จะได้ อร่อยเลย ครับนี่เป็นหมูสเต๊ะนะครับ pork satay pork satay Pork satay นะครับร้านหมูสเต๊ะนะครับ มีชุดเล็กชุดใหญ่ เจลำไยซะด้วย เจลำไยหมู pork satay มี pork มี pork satay นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนูขนมปังนะครับเมนูขนมปัง ไส้กรอกมายองเนส พายไข่แฮมชีส ชีสเค้ก น่ากินมาก ก็เป็นเมนูน้ำปั่นนะครับเมนูน้ำปั่น อะโวคาโด น้ำปั่นโอ้นี่เมนูของหวานนะครับ sweet ไอ sweet นะครับ เอาด้วย
สั่งได้จ้า
ยำขนมจีนนะครับยำขนมจีนแหนม อืม อ้าวสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ด้วยหนู ไอ้มีเค้ก <laughs> หนูคีตามีสตรอเบอรี่ด้วยอ๋อมี ของเกาหลีเหรอครับเนี่ย
ค่ะของที่ไทยหมดหน้าแล้ว
อ๋อนี่ไงหมดหน้าแล้วเป็นเกาหลีกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่อง ค่ะแต่ว่าถ้าเป็น อันนี้ก็คือ120
อ๋อ100เดียวโอ้
ก็
โหหน้าตาน่ากินมากเลย
ค่ะ
อ๋ออันนี้ใส่ช็อกโกแลตใส่ซอส อ๋อเพิ่มมา20 บาทอ๋อ
ถ้าเป็นซอสช็อกโกแลตก็
ครับ
มีค่ะแล้วก็ซอสใส่แล้วก็เพิ่มมา
อ๋อก็จะหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนในรูปนี้ใช่ไหมชิ้นเล็ก
ค่ะอันนี้ก็เป็น
ๆอ๋อเป็นอันนี้เลย
จริงคือเขาให้หมดเลยแต่ว่า ตอนนี้เราให้หั่น
เอาไปทั้งชิ้นเลยโอ้ โอเคโอเค ไม่เป็นไร โอเคโอเค เอาเฉาก๊วยเฉาก๊วยมาเลย <laughs> ครับ ก็พอกินได้อยู่ครับพอกินได้อยู่ 300เลยนะ <chuckles> หนูคีตะ300เลยนะหนู เอาไหม300เลยกล่องหนึ่ง300โอเคครับถัดมาก็จะเป็นน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยคั้น20 บาทแล้วก็น้ำลำไยสดนะครับ ขอโทษครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้มักกะโรนี นี่ขนมครกครับขนมครกโอ้ไส้ทะลักเลย โอ้น่ากินมาก ตามด้วยทาโกยากินะครับมีทาโกยากิ <coughs> อืม <coughs>